สำหรับคลิปนี้ค่ะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็นรถนะคะ เป็นแบบมินินั่นเองนะคะ ทุกคนน่ารักมากๆเลยดูสิตัวอย่างการใส่นะคะ ตัวเราเนี่ยก็จะอยู่ในรถแข่งนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะแจกทั้งหมด 3,000 ชิ้นด้วยกันค่ะสำหรับแบบที่แจกของฟรีนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยมีชื่อว่า Dive World นะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ ในนี้นะคะมันจะเป็นตัวอย่างของแบบนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งเมื่อทุกคนเนี่ยเข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะเขาเนี่ยจะมีพวกรถนะคะ ให้เราเลือกด้วยนะทุกคนเนี่ยสามารถเลือกรถที่ตัวเองชอบได้นะคะ แล้วก็ไปลองเล่นกันก่อนนะคะในการรับของฟรีชิ้นนี้ทุกคนตรง description ของไอเทมเนี่ยเขามีบอกนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องทำ quest ทั้งหมด3 quest นะคะให้สำเร็จค่ะ ในเกมนี้นะคะที่มีชื่อว่า Dive World นั่นเองนะ โดยการทำ quest พวกนี้นะคะทุกคนอีเวนต์เนี่ยมันจะเริ่มนะคะตอน 10 AM นะคะก็คือเป็นเวลาตอนเที่ยงคืนค่ะ ของวันที่ 3 กันยายนนี้นะคะ เป็นเวลาไทยนะ ก็คือจะเป็นคืนนี้นั่นเองนะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวรอไว้ได้เลยค่ะ ก็แนะนำให้ทุกคนนะคะเข้าไปลองเล่นกันก่อนได้นะแล้วก็รีบนะคะไปอัพรถอะไรแบบนี้นะคะทุกคนรถของเราเนี่ยมันจะได้เก่งๆเจ๋งๆนะคะ เวลาที่เราเนี่ยไปเล่นทำ quest ค่ะมันจะได้สำเร็จได้ไวนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับของฟรีชิ้นนี้ค่ะยังไงนะคะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ